ผมก็เอารถไปส่งทางศูนย์เวสป้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เคว้งคว้างมากนะฮะ มาเวสป้า เดินกลับนะครับ แบบมาอย่างเท่เลย กลับอย่างเสี่ยวเลยตอนเนี้ย <laughs> เดินอยู่ข้างถนนมันก็อีก feel หนึ่งไม่ค่อยได้เดินทางแบบ รถโดยสารนะครับ วันนี้ก็ว่าจะหารถเมล์กลับนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมว่า อีก 15 วันหรืออีกประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยรถจะออกมาสภาพไหนนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง YoungTrips นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถคันนี้นะครับ Vespa GTV 300 นะครับผม แล้วก็วันนี้เป็นเรื่องที่น่าใจหายมากนะครับ เพราะว่าผมต้องนำรถคันนี้เจ้า Vespa คันนี้ ไปคืนทางศูนย์ Vespa Thailand นะครับ ก็คือ fail มากนะครับ ต้องเอารถไปคืน Vespa นะฮะไม่มีรถขับอีกพักใหญ่เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ เจ้า GTV ตัว Limited ตัวนี้นะครับ ผมเนี่ยโชคดีหน่อยได้ Limited of Limited รถนี่มันก็ Limited แล้วนะ แล้วผมได้ Limited of Limited เพราะว่า คันนี้นะครับทำสีมาด่าง แล้วตัวผมเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ยถ้าเพื่อนสังเกตตรงเนี้ยด่าง เห็นปะ เป็นเหลี่ยมๆเลย เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ว่ามันด่างขนาดไหน นะครับ นอกจากตรงนี้ด่างแล้ว มุมนี้ก็ด่างตรงไฟเลี้ยวนะครับ ในวิดีโออาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนมากนะครับ ถัดมาจากนั้นผมก็ดูว่า เอ้ยทำไมตรงนี้มันด่างวะ ผมก็ไล่ดูไล่ดู มาเจอสติกเกอร์ตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหม มันคนละสีกันเลยนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้มันคนละสีกันชัดเจนนะครับ แล้วก็มีเนื้อสีกินเข้าไปตรงสติกเกอร์เล็กน้อยนะครับ ทำให้ผมแบบ เซ็งอะ fail อะผมก็ทักไปที่ศูนย์ที่ผมซื้อก็คือทาง เวสป้ามินบุรีนะครับเขาก็ดูแลดีนะครับ ก็มีการ ขอข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ว่าผมเป็นเจ้าของรถคันนี้จริงไหมคันนี้วิ่งกี่โลอะไรไงออกวันที่เท่าไหร่ก็รวบรวมข้อมูลเขาก็ไป ทำการดีลกับทางเวสป้าไทยแลนด์ให้ ผลสรุปของวันนี้นะครับ ผมต้องเอารถคันนี้ ไปคืนโกดัง เอารถคันนี้นะครับ ไปคืนโกดังเวสป้าไทยแลนด์นะครับ เพื่อกลับไป ทำการแก้สีใหม่ นะครับ การแก้สีของเขาผมก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดว่าเขาจะแก้สีเฉพาะจุดอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ วันนี้ก็มาอัปเดตไว้ก่อนว่า ผมจะไม่มีรถคันนี้ในครอบครองนะครับ เป็นเวลา1 เดือน โดยประมาณนะครับแต่ว่าทางพี่แบงค์เนี่ยทางศูนย์มินบุรีเนี่ยเขาเคลมไว้ว่า ประมาณ15 วันทำการคำว่า15 วันทำการก็จะไม่รวมวันหยุดของทางศูนย์นะครับ ก็ผมตีกลมๆเลยผมทำใจแล้วประมาณเดือนหนึ่งผมก็จะไม่ได้มีเจ้าอ้วนดำของผม ครอบครองนะครับก็เสียใจนิดนึง เพราะปกติเป็นคนชอบขับรถนะครับ ก็ ผมก็ไล่ดูทั้งคันเลยทีนี้ผมเห็นว่าจุดนั้นอ่ะมันเป็น defect หรือว่าเป็นข้อบกพร่องของทางโรงงานผลิต แล้วนะครับผมก็ไล่ดูไล่ดู ก็มาเจอเพิ่มอีกจุดหนึ่ง นะครับ ตรง โลโก้ไซเจอเน่ตัวนี้ โดนละอองสีไปด้วยแถบบนเนี่ยโดนละอองสีหมดเลยเท่ากับว่า เขาไม่ได้แกะอะไรออกไปเลยจากรถนะครับแล้วเขาหาอะไรมาบังครอบตรงนี้ไว้แล้วก็พ่นสีทับ เอาผมพูดตรงๆนะพูดแบบตรงๆเลยเพราะว่าไอ้คนทำเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่คนไทยน่าจะเป็นคน จากโรงงานแล้วส่งเข้ามาไทยผมว่ามันชุยมากนะฮะ เป็นการทำรถที่ชุยมากและคันเนี้ย ในไทยเนี่ยราคาอยู่ที่ 230,000 บาท รถ 230,000 บาทโอ้โหดราม่าได้เลยนะทำสีอย่างเงี้ย เป็นดราม่าได้เลยแต่ว่าผมอะไม่ได้ซีเรียสมากแต่ว่า คือสีไม่เนียนสีไม่เนียนเนี่ยแล้วต้องไปทำใหม่อ่ะผมไม่ติดใจหรอกมันต้องรื้อรถรื้อนู่นรื้อนี่ผมไม่ติดใจอะไรเลย แต่ ผมเป็นคนซีเรียสกับความสวยงามแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆคือช่วยแก้มันกลับมา สวยงามเหมือนเดิมก็จะดีมากนะครับผมก็จะโอเคเลยไม่มีประเด็นไม่มีดราม่าแน่นอนนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้ EP นี้ผมอัปเดตไว้ก่อนเพราะว่า ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่ศูนย์มินบุรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า1 เดือนหลังจากนี้ผมจะได้รถกลับคืนในสภาพไหน พึงพอใจหรือเปล่า มีการแก้ไขเก็บงานดีหรือเปล่านะครับ ถ้าออกมาดีก็จะเป็นเครดิตสำหรับคนที่เดินเรื่องให้ผม สำหรับทาง Vespa Thailand เองด้วยแหละ ว่าดูมีการเคลมมีการรับผิดชอบนะครับ คือตอนรับรถเนี่ยผมไม่ได้สังเกตเลย feel มันเหมือนคนดีใจอ่ะคนมันดีใจที่แบบเอ้ยรถใหม่กูมาแล้ว จ้องจะขับอย่างเดียวเลยดูภายนอกโดยรวมมีการถ่ายรูปนู่นนี่นั่น นะครับก็ไม่ได้มีการสังเกตแต่พอผมมาย้อนดูโพสต์ในแฟนเพจเนี่ยว่าวันรับรถวันแรกเนี่ย พอมาย้อนดูมันมีเว้ย รอยด่างตรงเนี้ย มันมีอยู่ในรูปวันรับรถวันแรก ก็แบบโอ้โห แม่งไม่เคยสังเกตเลยตรวจรับรถ <laughs> ทำช่อง YouTube เกี่ยวกับยานยนต์ก็จริงแต่ว่าบางทีผมก็บางอย่างผมก็ช่วยนะ ตรวจรับรถเนี่ยผมไม่ได้เช็คเรื่องสีสันเรื่องความสม่ำเสมอของสีเลย นะครับสุดท้ายแล้วก็ เจอกับตัวเองนะครับ มันจะมีสักกี่คนนะซื้อรถ 200,000 กว่าบาทเนี่ยแล้วมาเจอเคสอย่างเงี้ยทำสีไม่เนียน พอไม่เนียนปุ๊บมีการแก้สีแก้ไม่เนียนอีกเอ้า ผมว่าสติกเกอร์เนี่ยแผ่นไม่ถึง500หรอก ลอกทำสีติดกลับไปใหม่ดีกว่า แต่คนทำเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าแต่ผมว่าไม่ใช่คนไทยคนไทยไม่กล้าช่วยขนาดนี้แน่นอนนะครับ ผมมองว่า มันเป็นงานหลุดมาจากต่างประเทศนะครับก็ ไม่รู้อะไรจะแจ็คพอตขนาดนั้น ซื้อหวยไม่เคยถูกไอ้เรื่องแบบนี้โดนจ้างเลย <laughs> นะครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวผม ขอตัวไป ศูนย์มีนบุรีก่อน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มหากาพย์ของการเคลมสีเจ้ารถคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าผมซื้อรถราคา 200,000 กว่าบาทเนี่ย มันจะได้งานออกมาประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมเดินทางก่อน เดี๋ยวเรา ก่อนออกเดินทางเดี๋ยวผมตัวผมเองก็ต้อง save ตัวเองนะว่า เขาเอารถเราไปเนี่ยเอาไปสภาพไหนแล้วเอากลับมาสภาพไหนนะครับ ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวผมถ่ายลงช่องไปด้วยเลยนะครับ นี่ตอนเอาไปนะครับ 1,484 เดี๋ยวผมขับไปศูนย์อีก ตีไปว่า 1,500 นะครับ ไอเรื่องน้ำมันรถอะไรผมไม่ห่วงหรอก ขับไปเถอะ <laughs> นี่ ดู detail สี ไม่มีรอยนะครับ ถ้าใครติดตามผมมาตลอดนะจะรู้ว่าผม โคตรซีเรียสกับการใช้รถเลยผมใช้รักษามากนะ นี่เดี๋ยวเรามาดู detail บางคนเขาไม่ได้ซีเรียสหรอกกับไอ้พวกนี้แต่ผมซีเรียส ผมเป็นแบบโรคจิตหน่อยๆชอบความ perfect นะครับ เนี่ยคนอื่นมันไม่มา ถ่าย detail ขนาดนี้หรอกแต่ผมอ่ะกลัวว่า เอารถไปให้ช่างทำอ่ะแล้วช่างเขาจะแบบ ไม่ได้รักรถเราเท่ารถเขาเองงงไหม <laughs> ไม่ได้รักรถเราเท่าเราอ่ะ เขาคงไม่ได้รักรถเราเท่าตัวเราเองอะไรเงี้ยผมก็ต้อง ดู detail เยอะนิดนึงว่า เอาไปสภาพนี้นะรถกูไม่มีรอยนะกลับมามีรอยนะรู้เรื่องอะไรเงี้ย <laughs> นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยว ผมต้องเดินทางแล้วนัดกับทาง พี่ผู้จัดการศูนย์เวสป้ามินบุรีไว้นะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ได้ถ่ายก็เดี๋ยวจะถ่ายต่อนะครับแต่ผมเกรงใจเขาไง บางทีเขามีงานมีอะไรเราไป สัมภาษณ์เขาก็เสียเวลาเขานะครับ นี่ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ เจ็บอะรู้สึกเจ็บซื้อรถ200,000ต้องส่งเคลมนะครับโดยที่แบบไม่ใช่เคลมอุบัติเหตุหรืออะไรนะส่งเคลมประกันคุณภาพเพราะว่า ผลิตออกมาไม่เนียนเท่าไหร่นะครับผมอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เจอกัน EP หน้านะครับส่วน EP หน้าเนี่ยผมว่าน่าจะยังไม่ใช่คันนี้หรอกเพราะว่า ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะครับก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า นะครับผม โอเคคนเริ่มเยอะแล้วอายครับ สวัสดีครับ